สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำผัดเห็ดใส่ใบโหระพานะคะทำง่ายๆเลยค่ะ ก็จะมีกระเทียมสับแล้วก็เห็ดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีพริกขี้หนูเขียวตบ อ่า แล้ววันนี้เราก็จะทอดไส้กรอกสีแดงด้วยทานเป็นอาหารเช้า ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไป จากนั้นก็ใส่กระเทียมกับพริก ที่เราทุบไว้นะคะ เจียวให้เหลือง นี่ ตามด้วยเห็ด ผัดให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำเล็กน้อยกันกระทะไหม้นะคะ เพราะว่าไฟของเราค่อนข้างที่จะแรง มาถึงตอนนี้แล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำปลาเล็กน้อย ใครชอบผงชูรสก็ใส่ผงชูรสหรือว่ารสดีลงไปได้เลยค่ะ เมนูนี้จริงๆแล้วเราอยากจะทาน อ่า หอยลายผัดโหระพานะคะ แต่ว่าเราแพ้หอยแพ้อาหารทะเล เราเลยคิดเป็นเมนูนี้ขึ้นมาทำทานแทนค่ะ นี่ใส่ฟืน เร่งฟืนกันนิดหน่อยเดี๋ยวฟืนหล่นนะคะ เราก็จะต้องซุนเข้าไป แล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย พอเห็ดสุกดีแล้วอะไรดีแล้ว เราก็ใส่ใบโหระพาลงไป นี่พร้อมตักเสิร์ฟใส่ชามแล้วค่ะทุกคน น่าทานแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลย เมนูนี้นะคะ เปลี่ยนไปด้วยคุณภาพทางโภชนาการทั้งเห็ด แล้วก็ได้ประโยชน์จากสมุนไพรโหระพากระเทียม มีพริกปรุงรสอ่อนๆนะคะ จัดเป็นอาหารคลีนชนิดหนึ่งค่ะ มา มาต่อกันด้วยเมนูต่อไปเลย เดี๋ยวเราจะทอดไข่ไปทานกัน กับจะผัดเห็ดเมื่อกี้อ่ะ น้ำมันขึ้นฟองเล็กน้อยทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะเราทอดไข่แบบเมื่อกี้นี้ในไข่จะมีน้ำนะทำให้น้ำมันขึ้นฟอง แล้วก็ทอดลูกชิ้นกันต่อเลยค่ะ เศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยนะคะ ทุกคนอะไรๆก็ขึ้นราคา แต่เราก็ยังต้องใช้ชีวิตต่อไป เราก็ต้องทำกับข้าวทานเองนะคะ เราจะได้ประหยัด นี่ลูกชิ้นของเราก็เริ่มใกล้สุกแล้ว ทอดจนกว่าจะเหลืองนะคะ เริ่มเหลืองดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักออกไปทานกับข้าวกัน วันนี้อาหารของเราก็จะมีสามอย่างนะคะ มีไข่ดาว แล้วก็มีลูกชิ้นทอด แล้วก็มีผัดเห็ดของเรา มาค่ะ มาทานข้าวกันทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยโชคดี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ บ๊ายบาย